35 เซนติเมตร ยาว 12 เมตร 7 เซนติเมตร สูง 1 เมตร ต่อมาฐานรองรับต้นเทียน ชาวคุ้มวัดบุรพาอุบลได้จัดทำเป็นนาคปักสี เป็นฐานรองรับลำต้นเทียน มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 63 เซนติเมตร สูง 2 เมตร และยอดเทียน 79 เซนติเมตร
ประเภทจิตกรรมขนาดใหญ่
ต่อมาฐานของขบวนเทียน
เป็นพระสุวรรณสาม
เป็นเรื่องราวพุทธประวัติตอนเจ้าชายสิทธัตถะเสด็จโดยราชรถเทียมม้าพร้อมในชนะ
และมีบรรดาสรรพสัตว์ทั้งหลายที่ไว้วางใจ เพราะพระสุวรรณสาม มีจิตใจเมตตา ไม่เคยทำอันตรายต่อฝูงสัตว์พระสุวรรณสามจึงมีเพื่อนเป็นฝูงสัตว์นานาชนิด
พระธาตุอุทยาน และได้พบเจอเห็นเทวทูตทั้งสี่คือ
ถัดมาเป็นยักษ์ซึ่งเป็นพระราชาแห่งเมืองพาราณสี
คนแก่ คนเจ็บ คนตาย
มีนามว่า
และ
กบิลยักขราชได้ออกมาเที่ยวล่าสัตว์ที่พระสุวรรณสามมาตักน้ำไปให้พ่อแม่กบิลยักขราชเห็นพระสุวรรณสามก็แปลกใจว่า พระสุวรรณสามเป็นมนุษย์หรือเทวดาเหตุใดจึงเดินมากับฝูงสัตว์จึงคิดที่จะยิงธนูใส่ และจะได้จับตัวเพื่อซักถาม ตอนกลางจัดทำเป็นต้นเทียนติดพิมพ์ขนาดใหญ่ทรงกลมยอดเสาน้ำเต้าทรงสูงมีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 65 เซนติเมตรสูง 2 เมตร 90 เซนติเมตรฐานรองรับต้นเทียนได้จัดทำเป็นพญานาคปกมีขนาดกว้าง 2 เมตร 20 เซนติเมตรยาว 2 เมตร 50 เซนติเมตรและสูง 1 เมตร 30 เซนติเมตร
มีปลาแทรกหลาย
ตอนท้าย
หาลายแต่งหิน
ได้จัดทำเป็นดาบสและดาบสนี
ถิ่นไทยนักปราชญ์
ซึ่งเป็นพ่อและแม่ของพระสุวรรณสาม
เทวราชใส่ธรรม งามล้ำเทียนพรรษา
ที่อาศัยอยู่ศาลาในป่า
ผาแต้มก่อประวัติศาสตร์
การแสดงออกแบบศาลามีหลังคาทรงประเจิด
ฉลาดภูมิปัญญาท้องถิ่น
ซึ่งพระสงฆ์ไม่สามารถนิยมได้
ดินแดนอนุสาวรีย์
ต่อมา